ของการยุบสภา
ค่ะ
จากเดิมที่บอกว่าจะยุบสภาเนี่ยที่คาดเดาคาดหมายกันว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมน้องแพร
วันที่ 6
นะคะ ตอนแรกคาดเดากันว่าจะเป็นพรุ่งนี้ก็คือวันที่
ค่ะ
6 นั่นเองนะคะแล้วก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าวันนี้พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อช่วงสายๆเนี่ยก็มีการแถลงกันนะคะโดยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็พูดถึงแถลงการสำนักพระราชวังนะคะที่มีการออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่
ค่ะ
38 ซึ่งระบุว่าคณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลให้งดพระราชกิจสักระยะหนึ่งนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นายกรัฐมนตรีก็ไม่ควรที่จะยึดวันยุบสภาเดิมเพราะว่าจะไม่เหมาะสมแต่ควรชี้ว่าวันยุบสภาให้เป็นไปตามพระราชอำนาจอย่างไรก็ตามค่ะก็บอกว่าการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงระบุว่าไม่สามารถระบุวันเลือกตั้งได้ทันวันที่ 26 มิถุนายนนั้นก็ถือว่าเป็นนัยยะที่เชื่อมกับการพิจารณาแผนการจัดการพื้นที่โดยรอบมรดกโลกนะคะซึ่งก็กำหนดขึ้นในวันที่ 19-29 มิถุนายนที่มีเจตนาต้องการให้มีการเลือกตั้งก่อนที่จะรู้ผลแผนจัดการพื้นที่มรดกโลก เมื่อระยะเวลาเลยกำหนดเดิมประชาชนก็จะได้รู้ความจริงว่าแผนจัดการพื้นที่ปราสาทพระวิหารจะได้รับการอนุมัติหรือไม่นะคะซึ่งหากมีการอนุมัติรัฐบาลก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพียงผู้เดียวนะคะไปฟังเสียงอาจารย์ปานเทพแถลงค่ะ
ที่จริงโดยปกติแล้ว การที่จะกำหนดวันยุบสภาควรจะต้องพูดว่า ขอให้เป็นไปตามพระราชวินิจฉัยและพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนายกรัฐมนตรีควรมีหน้าที่ในการยื่นทูลเกล้าเท่านั้นไม่ควรกำหนดกะเกณฑ์เอาล่วงหน้า โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ สำนักพระราชวังได้แถลงการว่า ทางคณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอให้งดพระราชกิจสักระยะหนึ่งนะครับหวังว่าท่านนายกจะได้ดูความเหมาะสมในเรื่องนี้ว่าเป็นการสมควรหรือไม่ที่กำหนดวันโดยนายกรัฐมนตรีเองว่าวันนั้นจะเป็นวันยุบสภาวันนี้จะเป็นวันยุบสภาเป็นต้นนะครับ ความคาดหวังของรัฐบาลที่มุ่งหวังจะให้มีการเลือกตั้งหรือวันหย่อนบัตรลงคะแนนในวันที่ 16 กรกฎาคม 2554 นั้นเนี่ย มันมีนัยยะที่บังเอิญเชื่อมกับช่วงเวลาการพิจารณา แผนบริหารจัดการมรดกโลกปราสาทพระวิหาร นะครับ ซึ่งบังเอิญว่าจะมีการประชุมแผนบริหารจัดการมรดกโลกนะครับที่กำลังจะมาถึงระหว่างวันที่ 19 ถึง 29 กรกฎาคม 2554 นะครับ ดังนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเจตนาเดิมทีเนี่ย รัฐบาลต้องการกำหนดวันเลือกตั้งก่อนที่จะรู้ผลว่าผลการ ประชุมมรดกโลกเรื่องการพิจารณาแผนบริหารจัดการพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนบริหารจัดการปราสาทพระวิหารของกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียวนั้นเนี่ยนะครับ จะรู้ผลทีหลังหลังจากที่มีการหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้ว นี่แสดงว่าไม่ต้องการให้รู้ผลว่าผลจะเป็นอย่างไรโดยให้ประชาชนไปหย่อนบัตรเสียก่อน แต่การที่ระยะเวลาได้ล่วงเลยมาด้วยเหตุที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดนะครับและแท้ที่จริงแล้วจะต้องเป็นไปตามพระราชวินิจฉัยเท่านั้นเนี่ย ก็เป็นผลทำให้การเลือกตั้ง ก็อาจจะต้องเลยช่วงระยะเวลาการพิจารณาแผนบริหารจัดการมรดกโลกไปแล้ว ซึ่งหมายถึงว่าวันหย่อนบัตร ลงคะแนนเลือกตั้งก็จะเป็นวันที่ประชาชนได้รู้ผลแล้วว่า แผนบริหารจัดการมรดกโลกนั้นรัฐบาล ได้ผลเป็นอย่างไร หากแผนบริหารจัดการได้ถูกอนุมัติไปก็แสดงให้ชัดเจนว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ถึงเวลาตอนนั้นก็ต้องรับผิดชอบด้วยคะแนนเสียงของประชาชนที่จะมีความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลมากขึ้น